มาออกแล้ว ขณะนี้ไข่มุกดำเป็นตัวนำ เล็ดปลายเป็นตัวที่สอง ดวงนฤมลที่สาม ที่โค้งใต้เก้า ดวงนฤมลเป็นตัวนำ ไข่มุกดำเป็นตัวที่สองเล็ดปลายที่สาม มงคลจริงๆที่สี่เก้าแสนที่ห้า ที่ป้ายแปด ดวงนฤมลเป็นตัวนำเล็ดปลายเป็นตัวที่สอง เก้าแสนที่แต่ที่โค้งป้ายเจ็ด เล็ดปลายเป็นตัวนำแล้วติดตามให้ดวงนฤมล ถ่ายไปเป็นเก้าแสนมงคลจริงๆและโกลเด้นสลิปเปอร์ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง เลดไฟเป็นตัวนำดวงนฤมลเป็นตัวที่สอง เก้าแสนที่สามโกลเด้นสลิปเปอร์ที่สี่ ขณะนี้เลดไฟเป็นตัวนำอยู่ ดวงนฤมลเป็นตัวที่สองเก้าแสนที่สาม ขณะนี้เลดไฟเป็นตัวนำดวงนฤมลเป็นตัวที่สองเก้าแสนที่สามข้าใหม่ที่สี่โกลเด้นสลิปเปอร์ที่ห้า มาออกแล้ว ขณะนี้ไข่มุกดำเป็นตัวนำ เล็ดปลายเป็นตัวที่สอง ดวงนฤมลที่สาม ที่โค้งใต้เก้า ดวงนฤมลเป็นตัวนำ ไข่มุกดำเป็นตัวที่สองเล็ดปลายที่สาม มงคลจริงๆที่สี่เก้าแสนที่ห้า ที่ป้ายแปด ดวงนฤมลเป็นตัวนำเล็ดปลายเป็นตัวที่สอง เก้าแสนที่แต่ที่โค้งป้ายเจ็ด เล็ดปลายเป็นตัวนำแล้วติดตามให้ดวงนฤมล ถ่ายไปเป็นเก้าแสนมงคลจริงๆและโกลเด้นสลิปเปอร์ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง เลดไฟเป็นตัวนำดวงนฤมลเป็นตัวที่สอง เก้าแสนที่สามโกลเด้นสลิปเปอร์ที่สี่ ขณะนี้เลดไฟเป็นตัวนำอยู่ ดวงนฤมลเป็นตัวที่สองเก้าแสนที่สาม ขณะนี้เลดไฟเป็นตัวนำดวงนฤมลเป็นตัวที่สองเก้าแสนที่สามข้าใหม่ที่สี่โกลเด้นสลิปเปอร์ที่ห้า